สวัสดีค่ะ มาพบกับปุ้ย ยู เค Support Channel นะคะ วันนี้นะคะ ปุ้ยก็พอดีนะคะ ปุ้ยทำเทียนหอมนะคะ ปุ้ยก็เลย คิดว่าเออทำคลิปดีกว่านะคะ เพราะว่ายังไม่มีเวลาจะลงคลิปเลยนะคะ ปุ้ยก็พยายามเอาความ รู้ที่ปุ้ยเคยทำในเฟซมั่งอะไรลงมั่งนะคะ เพราะว่าปุ้ยก็ทำหลายอย่างนะคะ ช่วงนี้นะคะ แต่วันนี้นะคะเผอิญปุ้ยนั่งทำเทียนหอมอยู่เนาะ ปุ้ยเลยคิดว่าเออลองเอา เอาลงดีกว่านะคะ เพราะว่าปุ้ยก็ทำขายนะคะ ช่วงนี้นะคะ แล้วก็ทำต้นไม้ขายด้วยนะคะ ก็หลายอย่างค่ะ <laughs> ก็ เอฟ ซี ก็ติดตามไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวนี้ปุ้ยเอามาให้ดูก่อนนะคะ ปุ้ยก็มาสวัสดีน้องๆนะคะ พอดีทำคลิปนะคะ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พี่ๆนะคะ ที่อยู่ทั้งที่ไทยแล้วก็อยู่ที่ ยู เค นะคะ ทุกคนนะคะ อาพอดีก็สภาพแบบว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะทำคลิปนะ <laughs> ทรงผมก็ออกมาอย่างนี้นะ แต่ปกติปุ้ยก็อย่างนี้ค่ะ ก็เรื่อยๆตามภาษาปุ้ยเนาะ ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวปุ้ยจะพอแนะนำพอสังเขปนะคะ ว่าปุ้ยมีอะไรบ้างเนาะ ปุ้ยก็มีตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นกระปุกตัวนี้นะคะ ปุ้ยก็ทำขายนะ ปุ้ยได้มานะคะ ก็ก็สวยนะคะ ขนาดนี้นะคะ ไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากนะคะ ส่วนมากแบบนี้นะคะ เขาก็จะทำเทียนหอมนะคะ แล้วก็ ใส่ห้องน้ำนะ เวลาเราอาบน้ำอ่า smell nice อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีมีแบบอ่าแบบถ้วยด้วยนะคะ แบบถ้วยนะคะ อันนี้ยังปุ้ยยังไม่แกะนะคะ เดี๋ยวปุ้ยเอาตัวอย่างมาให้ดูก่อน ไม่รู้มันแห้งหรือยังนะคะ แต่ปุ้ยก็ปล่อยออกไปหลายถ้วยแล้วนะคะ ก็ทำออกหลายถ้วยแล้ว แต่อันนี้คือสีม่วงนะ สีม่วงนะคะ ซึ่ง อ่ามันก็จะเป็นแบบเนี้ย เป็นขอบอย่างนี้ใช่ปะคะ เป็นขอบอย่างนี้นะ อ่า แล้วก็มันมันก็น่ารักนะคะ ไม่ใหญ่มากไม่เล็กมาก พอกระทัดรัดนะคะ ใส่ในห้องน้ำนะ ก็หอมอันนี้กลิ่นของลาเวนเดอร์นะคะ อ่า ปุ้ยก็ทำออกไปหลายอันแล้วแหละ กลิ่น อ่าวานิลาบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วปุ้ยก็ทำอย่างนี้นะคะ ทำเป็นแพ็คขายนะ ค่ะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาหลังบ้านได้เลย อันนี้ปุ้ยเอามาให้ ดูนะคะ แล้วก็มีน้ำหอมนะคะ น้ำหอมนะคะ น้ำหอมหัวน้ำหอมนะคะ ก็จะมีกลิ่นสีม่วงก็เป็นลาเวนเดอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวานิลานะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น relax สีเขียวนะคะ ก็สดชื่นนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็ ฟรี ฟิ Fresh นะคะ ก็คือสดชื่นนะคะ แบบสดชื่นแบบสีเขียวหน่อย green หน่อยนะคะ อันนี้ก็จะออกแบบ ส้มนิดนึงนะคะ แต่ว่าส่วนมากก็จะนิยมวานิลาแล้วก็ตัวนี้นะคะ ค่ะพอดีปุ้ยก็พอดีปุ้ยทำปุ้ยก็เลยเอ๊ะพอดีลองทำคลิปสักหน่อยเนาะอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเออ ค่ะปุ้ยก็ มาทักทายนะคะ <laughs> ก็มาทักทายนะคะนิดๆหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ ปุ้ยก็ต้องขอลาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไป ทำเทียนหอมต่อนะคะ เพราะว่าก็ต้องทำเยอะพอสมควรนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ปุ้ยก็ต้องขอลาเพื่อนๆนะคะ ทุกคนไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากดูแลสุขภาพนะคะ ร่างกายให้แข็งแรงนะคะ แล้วก็ขอให้รวยๆปังๆกับทุกคนนะคะ ปีนี้สำหรับวันนี้นะคะ pui uk-supon channal ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊าย